สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจูนมีจัดส่งมอบรถอีก1คัน และเป็นคันไหนไปไม่ได้เลย เป็นรุ่น rare item หายากนะคะ นี่เลยนะคะ Hyundai Grand Starex นะคะ 2.5 VIP นะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ และต้องบอกว่าคันนี้นะคะ เป็น 7 ที่นั่งแท้ป้ายดำจากโรงงานด้วยนะคะเคสนี้นะคะ ลูกค้าดูช่องทางออนไลน์ 100%นะคะ ไม่ได้เข้ามาดูรถที่หน้าร้านอีกด้วยนะคะ ลูกค้านะคะเพียงแค่ดูรูปนะคะ และรีวิวของทางร้านนะคะ สวยถูกใจลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็ชำระเงินนะคะ เต็มจำนวนทั้งหมดนะคะ ก่อนวันส่งมอบรถนั่นเองนะคะ และคันนี้นะคะ เรายังส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าอีกด้วยนะคะ และโปรโมชั่นนะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะคะ เพียงลูกค้านะคะซื้อรถของทางร้านเรานะคะ ก็ได้รับส่วนลดทันที 10,000 บาทนะคะ และโปรโมชั่นของแถมของเรานะคะ ยังแน่นๆจุกๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างเลยนะคะ และเรายังมีนะคะบริการหลังการขายนะคะและประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 โลกันไปเลยนะคะ และคันนี้นะคะไปส่งที่จังหวัดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีถึงบ้านปลายทางภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ